ดูยังไม่ balance เอาอีกข้างให้ balance
ผมยังไม่ไปดูเนี่ยมันเป็นอะไรมั่ง
น้ำไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับว่าน้ำไม่เป็นไร
จิ๊บจิ๊บ
ไฟไฟกระจังเดี๋ยวผมดึงกระจังออกพัดลมก็หมดละ
พี่หลาน
รักกันเหลือเกินนะแหมจูบกันสนิทเลย จูบกันสนิทชิดเชื้อ
รวมกันเลยนะเอาต้นใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวต้นนั้นจะขายนะ ถ้าหลุดมาแล้วที่ขายนะเขาเรียกเป็นกองนะ
ไรนี้ต้องเอาไปทำเดิม ขวางการจราจร
ขับยังไงขวางการจราจร
เจ๋งจริง
เนี่ยคันหลังก็ต้องรับผิดชอบนะจ่ายหมดนะเนี่ย
ใครวะคันหลังเนี่ย
ไพศาล
ไพศาลจ่ายหมดสแตนเลสจ่ายหมด โอ้โห
ให้มันยิงยิงยิงดิฟหลังเลยดิดิฟหลังทำไมไม่ยิงอะโตโต้อะ
อันนี้เฉยๆไว้นะ ปูหลังปู มันปูนะ เดี๋ยวมันปู ม้วนเข้าหน่อยดิ ได้ไหม ไม่ มันปูไง มันปูชวนรอบป่ะ มาไหม
ป่านี่อีกรอบนึงเนี่ย
อ๋อ
ป่าระวัง ป่าเบานะสลิงตึงนะ
พี่นั่งรถดีๆดิคะ
พี่มองไม่เห็น
อ๋อเหรอ
เอาเอาป่าโยกทีนึง
ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยไหลลงมาครับห้าคัน ของพี่ยาวก็ ตรงจากพี่หมูพี่หมูก็ตรงจาก อีกคันอีกคันก็ไพศาลตอนนี้สลิงขาดรถก็เลยไหลจากข้างบนลงมาพี่ยาวว่า มาชนต้นไม้น้ำหมูมาชนตูดพี่ยาว น้ำเหม็งก็ส่งหนีไปก่อนครับตอนนี้กทเนี่ยฮะ เป็นต้นเหตุให้ชนกันห้าคัน รถเราสไลด์มาเลยครับลงมาเนี่ยครับแปดธง
ถ้าสไลด์ตามกันมาไม่เป็นไร
เพราะแปะธงไล่ชนผมผมเลยหนีออกมาก่อน หลังจากผมหนีลงมาแล้วห้าชนชนกันเรียง
แปะหนีไม่พ้นผม หนีไม่พ้น แปะหนีไม่พ้นผม
เหรอโอ้โห
อีกตูดกูเลย
มามา
ช้าเลยเลยดันลงมาเลย
ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาเอาสแนปบกอยู่ข้างบนกันสี่คันนะ
ทิ้งกันนะหกเจ็ดเมตรนะโอ้โห แปะแปะไฟแดงอยู่อ่ะไอ้หยุดอยู่นะผมหยุดอยู่แล้วนะเออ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 เอาไงวันนี้โอ้
คืนนี้เราคงจะค้างแรมมาตรงนี้ฮะ พอรถไปก็ไม่ได้แล้วครับเป็นไงปะ
อ่ะ
มันไหม
โอ้มัน
สุดมัน
น้องบีเต็งน้องบีเต็ง
แปะบอกน้องบีเต็งเลยครับ
น้องบีเต็ง อ่ะที่ขวาจะใส่รองเท้าอะไรมาเนี่ย กรรม
มหากรรม มัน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  เอาเราดูท่าดูท่าดูท่า โอ้ยโว้ย ไอ้ซ่า ไอ้ซ่าโอ้โหเต้นไม่เลย
แมลงลงไปเลยเข้าไปผัดกินแมลง ตกใจด้วงตกใจเลย
ลงแมลงเข้าให้หมด
อ้าวไปใส่จานแล้ว
ทีเดียวเลย
เดินออกมา
เยอะว่ะ
เดินไปเดิน
สลิงมันแตกป๋าผมลงมาแล้ว
ทีเดียวเลย
ใหญ่ให้
ดูดิแต่ละคน
ทีเดียวเลยทีเดียว
ไปยาวด้วยเอาเอาแก้วไปยาว
ทีเดียวเลยทีเดียวเลยทีเดียวเลยอ้าว
มันจะลำบากอะไรขนาดนี้
อ่านี่มา
มาทำไม
เติมเลย มาทำไม
เห็นไหม
<laughs>
อย่างนี้เลย เยี่ยมจริงๆแก
เข้าทุ่งใหญ่ไม่เคยโหดอย่างนี้เลย
ฮะ
ทุ่งใหญ่ยังไม่ไหลอย่างนี้นะนี่โอ้โห
คนละฟิว
เอ้าทุ่งใหญ่มันยังมีทางชาวบ้านไงใช่ไหม
ทุ่งใหญ่เนินสไลด์มันไม่ค่อยมี
มันไม่ดิบไงอย่างนี้มันดิบดิบ
ไอ้นี่ชาวบ้านไม่ใช้กัน
ทางวัวเดิน
เนี่ยเขาเรียกนอนกัน
ผมขอให้มีคนใช้นะ กูดอยกี่มอไซค์ มอไซค์ยังต้องเข็นเลยฮะ
วางไว้ตรงนี้ชุดหนึ่ง
ครับ แต่หน้าฝน
เฮ้ยหมูอ่ะ
Shake your ass around me. I like the way, the way you swing your hips around me. I like the way, the way you shake your ass around me. I like the way, the way you swing your hips around me.
ตอกลงอีก
สุกอันนี้สุกพี่เดียวอันนี้สุก
สุกพอดีเนี่ยน้ำปังจิ้มมาพอดี
นี่นะครับ
ที่เหลือก็รอของหวาน
เลยพี่ยาว ออฟโรดเขาต้องกินกันอย่างนี้
อยู่บ้านไม่เคยกินแล้ว
อยู่บ้านไม่มีแดก เพราะไม่มีโอกาส
ไม่มีมีเวลากินกันใช่ไหม
อยู่บ้านกิน
น้อยเอาอะไรก็
เอาใจเนน่าโดนเนี่ย
ความสุขกันเนี่ย
เขาให้นี่ไมค์คนนะ
ตอนล้อมวงใช่ไหมป๋า
พวกพี่เพียงก็ชื่ออะไรนะ
ออฟโรดถ้าไม่มีแคมปิ้งไม่มีนั่งกินอะไรเนี่ยหมดสนุกต่างคนต่างอยู่แล้วแม่ง
ใช่ใช่ไม่ได้คุยกัน
ที่ใส่แว่นน่ะ
มีอะไรก็คุยกันนะเนาะ เล่าอ่ะลงกัน
ลงลงกัน
เออลงกัน
โอ้โหเขาก็แรกแม่กัน สิบห้าบีกับสิบห้าบีให้มันใส่กันไปเลยสุดเสียงเลย
ไม่มีเส้นมีสายที่ต้องทำเต็มที่
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
นางยองมันสะดวกไง แล้วมันอยู่แค่นั้น
ใกล้
ผมยังไม่เคยเบิ้ลรถแบบนี้เลยนะไปยางบอกเบิ้ลไม่พออีก
ลองเบิ้ลเข้าไปวะเหยียบแค่โอ้
เพราะว่า
มันจะหมด
ป๋าวันดีวันนี้คือวันอาทิตย์ของ
วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับเมื่อคืนเรามาได้ ถึงตรงนี้ประมาณสี่โมงเย็นก็ ฝนได้เทลงมาหนักเลย รถก็เลยสไลด์ลงมาลงมาก็เกิดมีความรักกันขึ้นมาห้าคันจูบกันหมด
หาเป็นไงลูก
ครับ
แหมลูกโตโต้ แล้ว
แล้วถ่ายวกกลับไปนี่
ทำไม รถเป็นอย่างนี้
ฮะ
รถไหลครับไหลโดนต้นไม้
เหรอ
รถใครอ่ะ
เอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ปูภูเขาครับ
โอ้ปู
เป็นปูที่แปลก เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูครับไฮไลท์เมื่อคืนครับ ดูลายทางเรื่อยไปเลยครับ นี่ครับทางที่เราลงมาเมื่อคืน
เดินสังเกตสังเกตป๋าเดินจะตัวเอียงไปข้างหน้านี่หมายถึงความชัน <laughs> ความชันของของเนินที่ลง เนินนี้ชื่อคร่าวๆก่อนเลยคือเนินห้าตะลึงก่อน เดี๋ยวที่เหลือจะมีชื่อใหม่
นี่ฮะต้นไม้ต้นนี้ เป็นที่เบรกรถของเราทุกคันนะครับที่จะลงไปนู่นจะต้องมาเบรกอยู่ตรงนี้หมด
นี่ลอย
ถ่ายลงมาที่พื้นหน่อย
นี่ลอย
ครับ รถจะสไลด์ลงมาทุกคันเลยฮะเอาไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเบรกที่ต้นไม้ต้นนี้ไว้ขยักที่สองก่อนที่จะลงไปข้างล่าง ถามว่ารถเป็นมาอะไรครับไม่เป็นครับพื้น
ตูมเขานี่
ไงคันขาวที่จอดข้างล่าง
ไล่ไล่มาอีกคันหนึ่งเรายังลงไม่ได้เลยครับเมื่อคืนนี้ฝนมันตกหนัก
นะครับ
เดินคู่กับป๋าไปสำรวจไป ว่าเมื่อคืนทำพลาดอะไรถึงได้โดนต้นไม้
นั่นนะสิ มันไหลแบบไม่มีทิศทางเลย เนี่ยมันลื่นมากเลยนะมันชันไง
อ่า
เนี่ยฝนมันตกหนักครับรถเราสไลด์ลงมาสัก ห้าคันครับ ติดกันมาเลย มาถึงนี่แปะธงจอดอยู่ ผมลงไปก่อนแปะธงรอ น้ำเหม็งมาจากไหนไม่รู้เอาไม่อยู่ชนแปะธงกระเด็นไปเลย พี่ยาวไม่อยู่ชนน้ำเหม็งก็มาอีก <laughs> เสร็จแล้วน้ำหมู น้ำหมูเอาไม่อยู่ชนพี่ยาว เสร็จแล้ว
โตโต้ครับ
โตโต้ครับ โตโต้ก็เอาไม่อยู่ครับสไลด์มา
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด อัดตูดพี่หมูไปคัน ไพศาลเห็นเหตุการณ์กลัวจะไม่สนุก ลงมาอัดเป็นคันสุดท้ายครับห้าคันนี่ติดกันหมดเลย
สนั่นป่าเลยครับ
หันไปดูแปะธงข้างหลังหน่อยเลยครับ
นี่ครับ
แปะธงบอก
ต้นสายต้นสายไปเหตุ
เนี่ยคนต้นเหตุอยู่เนี่ย
ผมพี่นะครับ
ดูทางแล้วกันครับคนเดินยังเดินไม่ได้เลยรถจะสไลด์ไหลลงมาหมดเลยเอารถลงไปได้ยังไงครับ เพราะเมื่อคืนเราลงตรงนี้ห้าคัน ก็เลย มันสไลด์ครับไปจูบมันห้าคันหมดเลย ไอ้คันที่หกเราก็เลยรอไว้ก่อน
นี่คือ คันสุดท้ายที่ชนยางแบนอีกแล้วครับเจ้านายครับ โอเคเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขคือเอาปั๊มลงมังมา ขณะนี้เติมลม ไม่บอกว่าเนินอะไรนะ
ยังไม่บอกครับเนินปริศนา
เริ่ม
ยางเราก็แบนครับดูเนี่ย แนวก็เหนื่อยโน่นต้องล้างมานู่น เหม็งยิงไปยันบนเลย
สภาพสลิงอ่ะ นี่ที่ต้องเปลี่ยนสลิงก็เพราะเหตุเกิดอย่างนี้
เนี่ย
เริ่มแล้ว เริ่มกดวิน ก็จะไหลลงเนินแล้วครับ นี่ลงเนิน ตาพัก
ก็คือดีกว่า
ทางที่จะไหลลงเนิน ข้างหน้านี่คือดินที่ลื่นมากนะครับดินที่ลื่นมาก นี่คือรถไฟสารนี่เจ้าของ
ยิ้มออก
ยังยิ้มอยู่ใช่ไหม
ยิ้มเปลี่ยนเปลี่ยนสลิงนะยิ้มออก
ยิ้มแล้วใจอะใจ ใจยังอยู่ดี
เกินร้อย
นะครับผม เดี๋ยวช็อตเริ่มไหลเดี๋ยวจะบันทึกให้ดู ช่างหมู เอาละ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
มีความสุขครับเพื่อนเยอะ ใช่ใช่ตอนนี้มันรวมกันหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลดโค้สลิงมานี่
น้ำหมูคนถ่ายน้ำหมูกลัวอะไรไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกไงนะเขาบอกให้ปล่อยลงอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วไปนั่งอะไรนู่นน่ะ
อยู่ข้างบนข้างล่างมันลื่น
อ๋อจะลองอีกรอบนึง
ข้างล่างมันลื่น
อ๋อ
เมื่อวานยังเสียวไม่พอ
นี่ครับระดับรถกับระดับเขานี่พอดีกันเลยนะเมฆที่เห็นข้างหน้าครับ
รอสักครู่นะครับกะเหรี่ยงกำลังลงไปอยู่
กะเหรี่ยงพม่า เดี๋ยวเดี๋ยวพม่าจะกิ้งให้ดูนะครับผม ดูสลิงนะครับ ดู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 สลิงนะครับควันขึ้นแล้วครับ <laughs> สลิงควันกุยนะ อ่า ป่านี่ตัวอะไรอ่ะ เนี่ย ตัวติดอยู่กับดินเนี่ย
เอาไปใส่แม็กเลยครับเขาประทับตาไว้ให้ เพราะเดี๋ยวเราไปเอาสปอนเซอร์ของไซแม็กตรงเนี้ย
สวยสวย
สาเหตุที่มันเป็นเพราะยางเราแบน มันเลยบีบดินครับเลยเป็นตัวหนังสือออกมา
เนี่ยเนียนเนียนเนียน ลงยัง
ลงเลยพี่ใจ
ตึบตึบ
เต้นเบาลงเยอะ
เอางี้ รอบนี้เสร็จยางอย่าเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวช่วงซ่อมสะพานอ่ะเปลี่ยนยางใครซ่อมซ่อมไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนไปเอาไหม
ซ่อมก่อน
ซ่อมก็ซ่อมไป
เพราะสามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้ยางแค่ลม
เดี๋ยวโต้ชี้เคมประกัน
เดี๋ยวผมต้องปิดตา
ออกถนนใหญ่เมื่อไหร่แล้วมึงกูคิดตังค์เมื่อนั้นอ่ะคันสุดท้าย
ผมไม่มีเสื้อดิ
อ่าฮะ
ซี่ด้วย
อ่ะยา เสียงก็ออกแล้ว
โอ้ย
เออ
ดึงตรงนี้มันย่นพี่ดึง
อ๋อต้องเอานี่
ดึง อีก
น้อยพอ
หลุดแล้ว
ขาดแล้ว
ไม่หลุดไม่เลิก
เออจะไม่หลุด
มา ข้างล่างอีกวะ
ย้อน
เอาละจุดนี้ไฮไลท์เอ้า
ค่อยๆเอาค่อยๆกระตึก
โอ้ย
ตึกนะครับ ตึก อีก อีกหน่อย พอก่อนพอก่อนมีค้อนแล้วค้อนมาเคาะนี่ช่วยหน่อย
ไอ้อู่เคาะพ่นมันก็มีแถวนี้เหมือนกันวะ
อ่าตกลง
ไม่เคาะนะไม่ต้องเคาะตัวไหนก่อนเลยตัวน้อยเอาตัวไหนเข้าก่อนเนี่ย
ข้างล่างอ่ะ
เลยจากเนินดินมา
เนินห้าเซียน
เนินห้าตะลึง
One time you know say Respect y'all.
ทางไปเรื่อย
Right about say you feel this I want y'all.
พลานครับพลาน
Mister D J you know respect to the max you know. Sign out. Free me. I like the way, the way you shake your ass around me. I like the way, the way you swing your hips around me. I like the way, the way you shake your ass around me. I like the way, the way you swing your hips around me. I like the way, girl, you are moving. I wanna be around you, I have this to say. I like to say, girl, you are grooving. When I see the way I want you to stay. We have to play, just like a baby. When I realize this music must play, I've got to feel it when you are winding. When I realize this bang banging way, I like the way, the way you shake your ass around me.
I like the way, the way you shake your ass around me.
I like the way, the way you swing your hips around me.
I like the way, the way you shake your ass around me.
Everybody come on, swing it now. Bang, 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 bang. I want you to swing your hips around me. Swing your arms. Bang, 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 bang. I want you to swing your hips around me. We have to play, yeah, you are moving. I wanna be around you, I have this to say. I like to say, yeah, you are moving. When I see the way I want you to stay. Hold on, say you'll never be them giving it up.
ขาปั่นฟรีปื้ดเลยหน้าดี ไปลิงหน่อย เดี๋ยวลองนะลองก่อนดูล้อหน้าไว้
ปาแผงปาแผง
จับจับสลิงไว้ดูล้อหน้าไว้ ดูล้อหน้าไว้ ล้อหน้า
อยู่ในรางแล้ว
ไม่ไม่หน้าหน้าตรงมาหน้าตรงมาขวาตรงมา ข้างหลังข้างหลังเข้าแล้วโอเค หลังดึงสลิงดึงสลิงเร็ว ดึงสลิงดึงสลิง
ไปปล่อยสลิงก่อนนะ
ข้างหลังปลดยัง
หลังไม่ไง
หายหน่อย
หลังปลดหลังปลด
ผมไม่อยากให้ค้านานเลย มามาป๋ามองมือผม
ขวาหน่อย
มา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  มาเลย โอเค งาน
เข้าหลังปลดไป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  พระสามองค์ พ่อเนี่ย
คนโบกผมยังลุกเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นหนูใจตาย
เป็นเหี้ย คนโบกขนยังลุกเลย แม่ง
ดูมืออย่างเดียว
ดูมืออย่างเดียวเลย
มามา ดูหน้าเข้าไป มา มาดูมือ
อย่ามากนี่นิดเดียวดูนิดเดียว
ไปมากไป
มากไป
มากขวาเออ
อ่ามาตรงมา ดูมือผมดูมือผม ดูมือผม
หมดแล้วหน้า
อ่าดีมาตรงมา
ขวาไว้ขวา
ดูมือผมอ่ามา มาหมดแล้ว มา มาอ๋อดีดี
ซ้ายไม่เยอะซ้ายไม่เยอะ
<laughs> ไปครับไปไปเลยพี่ไปนู่นเลย ตรงมาตรงมาอย่ามากครับหักซ้ายลงมาหยุดนิ่ง ไปขอหักซ้ายหักไปหักขวา มาครับมามามาเรื่อยๆดูมือ ไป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  ไปเลย เดี๋ยวนะหน่อย มาไป มาไปเลยได้บอล ไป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  หมูเดินหน้าก่อนหมูเดินหน้าก่อนพี่ยาว
ขนลุกไปกันนะ
ลุกสิแม่มันชีวิต
เดี๋ยวอีกสะพานนู้นอีกสะพานเดียว สะพานนี้ เดี๋ยวคันแรก ผมหนักมันไหล
เดี๋ยวไข่แวบไปเลย
โอ้มานิ่มเลย
เดี๋ยวไข่แวบ
เมื่อวานเสียง
ดี
โอ้
ไปแล้วลงแล้วเอาไปแล้ว
เฮ้ยเอาแง่
สลิงหน้าเกี่ยวตัวเล็กไปหน่อย
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันไหลลงรูนี้
ขึ้นแล้วพอขึ้นท้ายขึ้นแล้ว โอเค
อีกหน่อยป๋าอีกหน่อย
ปลูกผ้าสามรอบของเจ้าพาน
อันนี้หมดแล้วครับ
ครับผมก็ปีนี้ผมก็ปลดเกษียณแล้วให้น้องหมูเป็นหัวหน้า ผมแก่แล้ว ผมกี่ปีแล้ว
ไม่ไม่ขอรับครับ
โอเคครับยอมแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ไป สารวัตรแลนด์
อ๋อขึ้นไปงุ้นเลยก็ได้ป้า
พอพอเดินหน้าอีกที เดินหน้าอีกทีแล้วก็โยกอีกที
มาละ
มันพลิกปัก
ไปเลยไปเลยได้แล้วถอยไปเลยป้าถอยไปเลย
เอาละ
ให้ลงลายไปเลยนะอ๋อนี่มันซุดลงมาแล้วเนี่ยทีแรกมันอยู่ไหลนี้
นี่เดี๋ยวขึ้นนี่เลย นะ
มันแน่นแล้ว
เอามาลงมา
มา
เบาเบาลูกพี่
เข้าเข้าง่ามไม้ขึ้นมาเลยเหยียบไม้เหยียบเหยียบง่ามไว้เลย นั่นแหละ แตะ ดูมือ นั่นแหละตรงมาก่อน
ต้องให้เข้าซ้ายก่อนพี่ต้องให้เข้าซ้ายก่อน เข้าซ้ายมาก่อนมา
มา
มา
ตรงมา
ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัว
วันนี้เดี๋ยว
ตรงมาไม่ต้องไปกลัว เบา เบาเบาเบาอ่าไป ไป ไปลูกพี่ ถามจริงๆอ่ะมันเหลืออีกกี่เนินอีกกี่โค้งกันกูบอกกูก็ไม่รู้ มันก็ถามอยู่นั่นแหละเหลืออีกกี่เนินอีกกี่โค้ง
มาเนี่ยเหยียบ
ถามป๋าได้ไงฮะมายังหลงเลย
เราก็บอกให้มันสบายใจไว้ก่อน
เออมายังหลงเลยถามได้ไง
ไปนู่นเลย ฮะ
ลายเมื่อกี้ได้หมดละ
เนี่ย
อ่า
เนี่ยขวาเหยียบตรงนี้เข้ามาแล้วมันจะได้มาเลย
ลายเมื่อกี้ได้หมดละทุกคันอะ
เข้านี่เลยนะ
เหยียบง่ามเข้าเนี่ยพี่
ฝาเหยียบง่ามเหรอ
ได้หมด
ฮะ
เดี๋ยวยิ้มบอกเลย
โยมือ หมดแล้วไปดูรถผมตักมันไปเลยมา มาเนียนเนียนเบาๆพี่มาเลยมา เบาๆพี่
ย่ำมาหมดเลย
เยี่ยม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  รถมันหนัก
ไป
เยอะ
ไม่เป็นไร ถอยไปถอยไป ถอยไป
อ้าวขวา
เย็นเย็นนั่นอ้าวล้อลงมาลายมาหมูลงมา
เดี๋ยวผมปักข้ามไปก่อน
ดูมืออย่างเดียว
ไม่บอกให้หลบก่อนนะผมจะข้ามก่อน
มาเราทับมาเลยมา
จุดกระเดิมจุดกระเดิม
มา ดูมือมา มา
I like the way, the way you shake your ass around me.
มา มา
I like the way, the way you swing your hips around me. I like the way, the way you shake your ass
มาไม่ เป็นไรอย่าไปตกใจ เบาๆอย่าไปตกใจ
You swing your hips
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมา
One more time, you know, say. Respect y'all.